18.3 กรัมอ่ะลองดูครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็ตั้งคั่วเข้มไว้เดี๋ยวชาร์จบ่ายนะครับตรงนี้
ค่ะ
ของพี่อันนี้ก็เสร็จแล้วก็มาลองให้พี่ๆ3คนลองเทดู โอเคครับอ่ะ ครับพี่ช่างกรรมดูครับหายไปเยอะไหม
รออยู่นะ รออยู่นะเพื่อน
รับได้ไหม
ได้
ได้เอาครับพี่ 18.2 โอเคครับ ลุยเลยครับ ไปเลยครับ พอเราคล่องแล้วปุ๊บก็ค่อยๆเพิ่มความเร็วแต่สิ่งแรกที่ผมจะขอคือทำให้ถูกต้องก่อน ถูกต้องปุ๊บพอมันคล่องเมื่อไหร่ชำนาญเมื่อไหร่มันจะเพิ่มความเร็วทันที single dose พี่ก็ลอง ตั้งคั่วกลางกลางค่อนเข้มแต่อย่าลืมจดไว้หน่อยนะครับพี่เพราะเม็ดแต่ละตัวใช้เบอร์ใช้ความละเอียดไม่เท่ากัน เผลอใช้กรัมไม่เท่ากันอีก โอเค ไม่ยาก ไปครับฝัดน้ำก่อน หัวชงชุ่มน้ำแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยครับพี่ ปึ๊บซ้ายหน่อยโอเคแก้วมา เราตั้งไว้แล้วก็นะครับแก้วดำได้เลย ปึ๊บเสร็จแล้ว กดปุ่มหนึ่งครับ ที่เราตั้งไว้หนึ่งถ้วย
ต้อง อันนี้ได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรครับเพราะเราชั่งไว้แล้วไม่เป็นไรไปเลยครับ มาครับผัด steam เลยครับไม่ต้องยืนรอแล้วก็คือใช้การของปุ่ม auto นี่แหละช่วยเราให้เราทำได้เร็วขึ้น นะครับผัด steam เลย เยี่ยมครับช็อตไหลสวยพี่ ไปครับอู้ช็อตสวยครับ ตั้งท่า steam อย่างนี้ล็อกไว้นะครับโอเคปุ่มเปิดครับ มือขวาแตะ ดึงฟองเลื่อนลง ค่อยๆเลื่อนลงนั่นแหละเยี่ยม นี่ลักษณะนี้พี่พยายามหาองศามันให้เจอเห็นไหมถ้าพี่เจอองศามันเนี่ยมันจะ steam นมง่ายมาก คราวนี้มือขวาพี่วัดอุณหภูมินะครับผมปล่อยแล้วนะนิ่งๆนะร้อนจนทนไม่ไหวและเอื้อมไปปิด โอเคครับ ช็อตสวยกาแฟหอม steam นมดีอ่ะเช็คทันทีพี่ เนี่ยครับเขาผ่านแล้ว steam เนียนกิ๊บ แต่พี่ต้องเร็วแล้วนะถือแก้วมาเลยครับหันแก้วมาเลย เพราะลาเต้อาร์ตต้องรีบเทครับตั้งท่าให้เรียบร้อยครับหูแก้วเข้าหาตัวเองครับ อ่ะไปครับ เอียงแก้วเยอะครับ วนลงไป สูงครับมาหา mix ไปครับ mix ไป mix ไปอีกครับ mix ไป mix อีกครับ mix อีก mix อีก mix อีกพอเบรกจิกลงไป แรงขึ้นแรงขึ้นเอียงแก้วกลับแรงขึ้นแรงแรงขึ้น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 ปาดให้แหลมแล้วงัดนั่นไงส่งมาอยู่
เอาได้อยู่
ส่งมาอยู่ส่งมาอยู่ ได้ mini heart อยู่
แต่น้อยไปนิดนึง
ผมปรับให้
ลงมา
<laughs> ผมปรับให้
ครับ
พี่จิกสูงมาหน่อย
อืม
แล้วเขาเปลี่ยนตำแหน่งมาอยู่ตรงกลาง และที่เหลือเพิ่มน้ำหนักการเทพี่จบละพี่ได้
จิกสูงขึ้นมาหน่อยแล้วก็ไปตรงกลาง
ใช่คือปรับ position อ่ะปรับตำแหน่งเทแค่นั้นเอง
อ่า
ครับแล้วก็เพิ่มน้ำหนักการเทคือ คว่ำไม่ดันนะแค่คว่ำให้มันเยอะกว่านี้ คราวนี้พี่ชิมได้ครับช็อตนี้เป็น double ristretto ชิมดูว่าโดนนมแล้วเป็นยังไง ลาเต้ร้อน
ให้กูก่อนเลยเหรอ ให้มึงก่อนเลยร้อนปะวะ
กี่นาทีนะจุก3 นาทีโอเคมือใหม่ใช้ได้
ชิมแล้วนะชิมดิ
ชิมได้ครับพี่ วิจารณ์เรื่องนี้พี่อุณหภูมินมเพราะเขาใช้มือของเขาวัดอุณหภูมินม พอดีไหมร้อนไปหรือเปล่าหรืออุ่นไป
ทนไม่ไหวอ่ะกูเมื่อกี้ ทนไม่ไหวเอาให้มึงเลย กำลังพอดีนะ
ร้อนไหม
เฮ้ยยา
ร้อนร้อนอยู่
แต่ว่าทนได้
แต่ว่าไม่ได้ร้อนขนาดนั้น
คือพร้อมดื่ม
ครับแต่แบบ
เอสเปรสโซ่เย็นสักแก้วฮะ โอเคครับเห็นไหมจบ พอเราใช้การชงน้ำเข้าไปมันจะเร็วขึ้น แล้วก็ การปรับจูนอย่างหนึ่งของเครื่องนี้ผมยังไม่ได้บอกก็คือสามารถปรับแรงดันปั๊มได้ ส่งผลต่อรสชาติกาแฟนะครับผัดน้ำก่อนนะครับพี่ผัดน้ำให้ก่อน โอเค ปึ๊บอ่ะแก้วซ้ายมือครับ พี่ก็กด double shot ที่พี่ตั้งไว้เลยประมาณ35วิป่ะโอเค ปั๊บไปเลยครับหันหลังปรุงเลยพี่เอสเปรสโซ่เย็นหวาน75นมผสมเท่าไหร่ฮะ
สอง
ดูดิ นมสอง
อ่า
เอ้ยสองออน
ช่วยกันดูใช่ไหม
ฮะ
60
สองออนเหรอ
โอเคช็อตสวยครับ ไว้ใจช็อตได้เลยพี่ไม่ได้ปรุงเลย
สองออนนะ
เออ
60 ml
แล้วก็นมออนหนึ่ง
ใจเย็นเพื่อน
โอเค
60หรือ50
มันยังไม่ถึงเลย
ไม่ถึงเลยสองออนไงนิดนึง
ลูกค้าเข้าอยู่10แก้วเพื่อน
นิดนึง
ช่วยกัน
พอแล้ว
ช่วยกันครับ
แล้วก็
ส่วนช็อตพี่ก็ไม่ต้องไปพะวะพะวงนะปล่อยช็อตเข้าไปเลย
นี่หนึ่งออน
นมสดหนึ่งออน
ส่วนหนึ่งออนสองสาม
เป็น90
90
นี่จบแล้วครับพี่เรียบร้อยรอ
จบไปหันหลัง
แล้วก็รอ
ครับ ช็อตตักหันหลังไปหยิบช็อตมา ครับ เรียบร้อย
ลูกค้ากินฟองไหม
โอเคอ่ะพี่เอา นมเทลงไปในช็อตครับเพราะแก้วนมสามารถปรุงแก้ว2แก้ว3แก้ว4ต่อไปเรื่อยๆใช่แล้วพอมันโฟว่างๆก็ค่อยล้างครับอ่ะคนให้เข้ากัน
ไม่ต้องล้าง
เนี่ยตั้งแต่เริ่มบดนะรวมปรุงนะแก้วเนี้ยจบประมาณ2นาที
เฮ้ยเจอเพื่อน
ก็ถือว่าโอเคนะครับ
เรื่องที่ปกติประมาณนาทีครึ่ง
ถ้ายืนคนเดียวก็ประมาณนาทีกว่า2นาทีประมาณนั้นครับ
ได้แล้วมั้ง
ได้แล้วครับพี่ ปึ๊บเอาแก้วเข้าไปวางที่ยางดำครับแล้วก็เท เวลามัน ล้นหรือมันหกก็จะให้หกลงที่ยางดำ เรียบร้อยครับจบ1แก้ว2นาที อ่ะคราวนี้ลองชิมดูว่าสูตรผมกาแฟผมประมาณไหน ชอบหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับ โอเค
ได้ครับ
ยาวเลยพี่
อนุญาตนะพี่
ขออนุญาตนะครับ โคตรเดือดเข้าไปก่อนพี่เข้ามาก่อนเข้ามาก่อน โอเคได้แล้วครับพี่